เปิดตั้งแต่ตีสามครึ่งถึงหกทุ่ม
ตอนนี้เราก็เจอร้านแล้วนะคะ ที่เราจะมาแนะนำให้กับทุกคนนะคะ ร้านคนเยอะมากเออตรงนี้ชื่อร้านว่าโอเคเบตงค่ะ คนคนเยอะยังไงครับไปดูเลย นี่เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านแต่ก่อนหน้านั้นคือเขาต่อคิว ลูกค้าเขาต่อคิวเนาะจากการสังเกตการณ์กับข้าวร้านนี้น่าจะวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สี่สิบ อย่าง จะจริงไหมหรือยังไงรสชาติยังไง มีอะไรแนะนำบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกับมะไปนี่เจ้าของร้านอยู่นี่แล้วนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
มาที่ไหนคะมามาอย่าเพิ่งหนีก่อน อุ้ยแต่ว่าพนักงานเราเยอะมากเลยมา
ก็สิบเอ็ดคนค่ะ
โอเคแนะนำตัวกันค่ะแนะนำตัว
ชื่อกาซะ
อ่ากาซะเจ้าของร้านโอเคเบตงกาซะวันหนึ่งเนี่ยกับข้าวที่ร้านทำเยอะสุดเนี่ยเท่าไหร่
ก็สี่สิบกว่าอย่างค่ะ
สี่สิบอย่างส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นถ้าคนที่ไม่เคยมากินนะกาซะแนะนำอะไรว่าร้านนี้ต้องมากิน
ก็ส่วนมากจะเป็นไก่หวานไก่กรอบพวกนี้
ไก่หวานไก่กรอบเมนูไก่หวานไก่กรอบเนี่ยก็คือทางใต้เราไหมหรือว่าที่ไหนสูตรเรา
เป็นทางใต้
ทางใต้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่ร้านที่ถูกสุดเนี่ยเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทจะเป็นอะไรจะเป็น
ข้าวไข่เจียวแล้วก็
อ๋อ
เป็นข้าวยำข้าวผัด
อ่าราคาเริ่มต้นยี่สิบบาทแล้วกาซะคือที่ร้านอ่ะขายขายอะไรบ้างแนะนำให้แนะนำให้ให้รู้จักหน่อยเพราะว่า
ก็จะมีแกงส้มแกงเขียวหวานผัดพริกแกงไก่
อืมก็คือพวกราดข้าวแกง
ก็ ข้าวแกง
แล้วก็พวก
ก็จะมีซุปเนื้อซุปเครื่องใน
ขายเยอะมากเลยนะแล้วก็ลูกชิ้นฝั่งนู้นเมื่อกี้หนูแอบเห็นมา
ลูกชิ้นด้วยน้ำด้วยค่ะ
อ๋อไปไปไปดูข้างในเดี๋ยวให้กาซาพาไปเดินทัวร์หน่อย
อันนี้แกงส้มใต้เป็นปลาจีนค่ะ
ปลาจีนชิ้นเท่าไหร่อุ้ย
ก็ขายชุดละยี่สิบห้าพร้อมข้าวถ้าเป็นกับก็ยี่สิบห้าเหมือนกัน
ตรง ยี่สิบห้าบาทส่วนใหญ่คนที่มาก็จะเป็นแบบวัยรุ่นเนาะมีทุกเพศทุกวัย
มีทุก <laughs> ทุกเพศทุกวัย
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เปิด เปิดตั้งแต่ตีสามครึ่งถึงหกทุ่ม
หกอ๋อหกโมงเช้าถึงเที่ยงคืน
สี่สามตีสามครึ่ง
ตีสี่ ตีสามครึ่งถึงเที่ยงคืน
ถึง ค่ะ
มาชาอัลลอฮ์เขาเรียกว่าร้านเขาเรียกอะไรนะ
โอเคเบตงค่ะ
โอเคเบตงที่เปิดเปิดตั้งแต่ตีสามครึ่งจนถึงเที่ยงคืนปลาดุกหวาน
สามรส
สามรสรสอะไรเฟอร์รารี่แลมโบโตโยต้า
<laughs> สามรสมีจะหวานเผ็ดเปรี้ยว
เอา โอเคขอบคุณมากมามาแก้มุกแล้วมาแก้มุกแล้วโอเคโอเคโอเคนะคะทุกคนร้านโอเคเบตง
<laughs> แวะมาได้ค่ะ
แวะมาได้อยู่ตรงนี้เองนะคะแวะมาชิมได้อยู่ข้างอยู่ริมคลองห้าสามนะจ๊ะโอเคก็คือพูดให้มาแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าอะไรเออเดี๋ยวต้องซื้อต้องซื้ออุดหนุนอุดหนุน
อ่ะต้องชิมด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยอันนี้บ้านเรา
อันนี้เป็นซาลาเปาทอดค่ะ
ซาลาเปาทอดอันนี้เขาเรียกอะไรมา
อันนี้เป็นขนมขี้เกียจไง
ขนมขี้เกียจโอเคเหมือนเหมือนพิธีกรเลย
เดี๋ยวเลยมาละ
เดี๋ยวเลยมาละเอออันนี้อันนี้อันนี้ไม่ค่อยเห็นนะนอกเว้นบ้านร้านเรากล้วยบวชชี ข้าวโพดบวช ฟักทอง เชื่อม นี่แม่ค้าเป็นไง ถุงเท่าไหร่นั้น ถุงละสิบบาท เออ ถูก
ก็แสดงว่าราคาสิบบาท
สิบบาท เดี๋ยวเริ่มต้นร้านนี้ พกเงินมาห้าสิบบาทได้หลายอย่างนะ กับข้าวสองอย่าง แต่ถ้าจะซื้อวันนี้ก็ได้หลายอย่างเหมือนกัน โอเคปะเดี๋ยวไปดูร้านนู้นก่อน มา มา มาหายไปแล้ว ตรงนี้ก็เป็นร้านมะเหมือนกัน ก็ขายลูกชิ้นย่างดูก่อนนะแม่ค้างามแท้ แม่ค้าบอกดูก่อนได้ค่ะ อันนี้ไม้เท่าไหร่จ้าเริ่มต้น หกบาทค่ะ เป็นแบบปิ้ง ปิ้งย่าง มีแบบทอดไหมมะ ทอดก็ได้เอาไปดูมะทอดไป อุ้ยแต่ว่าน้ำจิ้มน่ากินมาก ขออนุญาตบุกร้านแล้วนะคะ น่าจะเป็นเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะ เออ บรรยากาศแบบนั่งๆแล้วก็ริมคลองเนาะ ดีมาก โอเค ได้ เราไปปิดคลิปข้างหน้าดีกว่า โอเคค่ะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วก็แวะเวียนผ่านมาที่รามคำแหง ห้าสิบสาม นะคะ สามารถจอดรถที่มัสยิดได้เลย แล้วก็เดินลงมาใต้สะพานนะคะ ร้านจะอยู่ติดกับริมคลองเลยนะคะ ร้านแรกๆเลย บรรยากาศดีมาก แล้วก็มีที่นั่งที่นั่งทานด้วย แล้วก็เจ้าของร้านน่ารักมาก
กันเองกันเอง
กันเองกันเองกันเอง
ก็คุยแบบ
คุยแบบภาษาไทยได้ มาลายูได้ ได้หมดเลย โอเค ราคาเริ่มต้น สิบ บาท มีลูกชิ้น มีข้าวแกง มีนาซิกาบู เยอะแยะไปหมดเลย ขนมหวานด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้อย่าเพิ่งหายไปไหน กดไลค์ กดแชร์เพจ Makan Halal Guide ทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วเราก็จะไปรีวิวร้านอาหารฮาลาลที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ บ๊ายบาย ขอไปนั่งเรือกลับออฟฟิศก่อนนะ บ๊ายบาย เอาเรือหาย